สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะสอนตัดผมฟรี พบกันเช่นเคยทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ เริ่มนะครับ ล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครวันแรกนะครับ ก็ให้กำลังใจทุกท่านนะ ในการสู้นะครับในการปฏิบัติตาม คำ ประกาศของข้าราชการนะ นะครับวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากคุณพี่เฉลานะครับอยู่ชัยนาทนะอนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนตัดผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาเพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทานเป็นทานบารมีนะก็ขอให้ พี่เฉลานะครับอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับนะครับแล้วก็ขอให้รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ก่อนอื่นนะครับให้ลูกค้านะครับใส่หน้ากากอนามัย นะครับช่างใหญ่ก็จะเป็นต้องใส่นะฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะครับหลับตาครับพี่ไปที่ศีรษะลูกค้านะครับ ฉีดไปเลยไล่โควิดกันนะครับ แล้วก็อะไรครับ ช่าง จำเป็นต้องใส่นะ ไม่ใส่ไม่ได้นะผิดกฎหมายนะครับโดนปรับด้วย นะครับปัตเตอร์เลียนนะครับที่ช่างใหญ่จะใช้เป็นปัตเตอร์เลียนวอนร้อยปีนะ ก่อนจะใช้ก็หยอดน้ำมันนิดนึงนะครับมุมด้านขวา มุมตรงมุมตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับสามหยดนะแล้วก็บีบมุมปัตเตอร์เลียน แล้วก็บิดซ้ายบิดขวาให้น้ำมันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะ นะครับเพื่อบำรุงรักษาปัตเตอร์เลียนไว้ วันนี้นะครับช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมนะครับรองทรงสูง ทุยสูงนะครับไถขาวนวลกลืนหรือว่าเฟดนะ นะครับบางท่านก็ตัดไม่เป็นนะเฟดตัดยังไงช่างใหญ่ มันจะไปยากอะไรตัดเฟดเฉยๆนะครับมันก็แค่ตัดจากอะไร ตัดจากขาวนะครับไปหาเข้มหรือว่าตัดอะไรแรงเงานั่นเอง นะครับคือตัดจากสั้นไปหายาวนั่นแหละง่ายๆ ทีนี้ วิธีง่ายๆนะครับ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านไหน ด้านซ้ายนะครับ ไถนะครับให้มันกินผม ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะ กินไปเลยครับไถวิ่งไปเลย ให้กินอะไร ให้กินไปเลย ใช้มุมเลื่อนนะครับไถเลย แล้วก็ ใช้มุมด้านขวานะครับกินไปเลย ไถให้หมดนะครับ นี่ครับ ไถให้สะอาดนะ ทำแบบนี้นะครับรอบศีรษะเลยนะครับ ตวัดขึ้นไปเลย ใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านไหน ด้านขวานะครับวิ่งขึ้นไปเลย แล้วก็อะไรใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายเลี้ยว เอาขึ้นไปเท่าไหร่ ขึ้นไปต่ำกว่าอะไร ต่ำกว่าจุดขมับนะครับขึ้นไปเลย ประมาณเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วครึ่งนะ นิ้วของช่างใหญ่เองนะหรือเอาอะไร ขมับลูกค้าเป็นเกณฑ์นะนะครับ ตัดให้สะอาดนะครับ ตัดเลย นะครับ แล้วก็ตรวจดูนะครับว่าความสูงนะครับความขาวเนี่ยซ้ายขวาเท่ากันหรือไม่นะ ถ้าเท่ากันแล้วก็ไปต่อเลย นะครับ ทำยังไงนะครับ ถอยปรับเลยสุดเลย นะครับดันขึ้นไปเลย หนึ่งเซน นะครับ ดันขึ้นไปเลยหนึ่งเซนครับ ปัดกวาดออกนะครับเนี่ย ก็เรากำลังทำอะไรกำลังทำนวลนะครับเนี่ย พับหัวลงตวัดขึ้นไปเลย ตรงนี้เป็นหลุมใช่ไหมใช้มุมปัตเตอร์เลียน ด้านซ้ายหรือขวานะครับแทงเข้าไป มุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับตวัดขึ้นไป รอบศีรษะเลยไม่ต้องไปคิดเยอะ ตวัดขึ้นไปเลย นะครับศีรษะนี้อุปสรรคเยอะนะเนื่องจากอะไรเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับแต่เราไม่ต้องไปสนใจ นะครับเป็นปัญหาของลูกค้าเองนะครับเราก็ตัดตามสเต็ปของเราไป ไม่งั้นมันจะเกิดความกังวลนะอุ้ยตรงนี้เป็นหลุมตรงนั้นเป็นบ่อผมจะทำไงดีทีนี้ คุณก็เอามือซ้ายจับแปรงแล้วปัดปัดปัดเลย ตัดต่อไปเลยนะครับไม่ต้องกังวล ครับ ตวัดขึ้นไปเลย ปัดเศษผมออก นะครับ แล้วก็กดหูลงตวัดขึ้นไป ปัดเศษผมออก นะครับ ปรับยกก้านปัตเตอร์เลียนขึ้นนะครับยกก้านหูปรับขึ้นนะให้เป็นฟันศูนย์นะครับหรือว่าฟันปกตินะใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ สวมเข้าไป งัดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับให้มันแน่นๆนะ มั่นใจว่าอยู่นะครับแล้วก็อะไรไม่หลุดแล้วก็ไถดันขึ้นต่อเลยนะครับเมื่อกี้ชั้นที่สองเป็นอะไร ศูนย์จุดห้า นี่ก็เป็นเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งนะครับดันขึ้นไปเลย ดันขึ้นไปอีกเท่าไหร่ หนึ่งเซนนะครับตรงๆขึ้นไปเลย ตรงๆเลยนะครับ นะครับตวัดขึ้นไปเลย มันก็จะอะไรจะกลืนขึ้นไปนะครับ เรากำลังทำนวลกลืนอยู่นะ ดันขึ้นไปเลย ตัวนี้ดำใช่ไหมผมใช้มุมเลื่อนด้านซ้ายแทงเข้าไปเนี่ย แทงขยี้เป็นจุดนะ นะครับเห็นไหม เพราะผมมันอยู่ในหลุมนะครับใช้มุมด้านขวาก็ได้ซ้ายก็ได้นะนะครับ นะครับ แทงรีบแทงก่อน พอมันกลืนแล้วก็ไป นะครับ ขึ้นไปเท่าไหร่หนึ่งเซนครับ ไถ slope ไปเลย ปัตตาเลี่ยนต้องมีความแรงนะครับความคมนะ มันถึงจะไถเศษผมได้ไถเส้นผมได้ขาดนะ ถ้าปัตตาเลี่ยนไม่แรงไม่คมอ่ะลูกค้าเจ็บนะไปดึงหัว เพราะฉะนั้นคุณตัดผมราคาแพง นะครับหรือจะว่าจะราคาย่อมเยานะครับก็อะไรต้องใช้ปัตตาเลี่ยนที่มีคุณภาพมอเตอร์ต้องแรงต้องคมนะ นะครับ ช่างใหญ่ใช้วันร้อยปีนะ มอเตอร์นะครับขนาด ห้าพันห้าร้อย รอบ มานะครับ ตรงไหนยังดำเนี่ยตรงนี้ดำๆอยู่ ใช้มุมเลื่อนด้านซ้ายตวัดขึ้นไป แทงนะครับแทงเข้าไป ลงน้ำหนักเรียกว่าลงน้ำหนักไปที่มุมเลื่อนด้านซ้ายหรือด้านขวาเท่านั้นนะ นะครับ ไล่ไปเลยแทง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 ไป แทงแทงไปปัดเสร็จผมออก
ห่างจากตอนนี้อยู่พหลโยธิน
บริเวณนี้นะครับมีความเข้มนะครับมีความ dark นะ dark ดำ ใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมโทรไปหาวิทยุใครวิทยุใคร
แล้วก็อะไร ตวัดขึ้นไป ได้ยินเสียงไหม
คุณสุเทพเขาไปแล้ว
ได้ยินเสียงไหมปัตตาเลี่ยน กินเส้นผมได้ยินไหม
ใครอยู่วิทยุบ่ายอ่ะบังเหรอ
ได้ยินเสียงไหม
โอเคโอเคโอเค
นะครับ มันอยู่ในหลุมใช่ไหมเนี่ยอยู่ในหลุม แล้วก็ค่อยๆเลย นะครับกดหูลงนะครับ เพราะจะเอามุมปัตตาเลี่ยนเข้านะมุมด้านอะไรด้านขวาหรือด้านซ้ายเนี่ยนะครับ สะกิดขึ้นไป อย่าขึ้นไปสูงนะนิดเดียว เพราะเราจะเก็บให้มันไล่มันนวลเฉยๆนะครับ ได้ยินเสียงไหม
วิทยุเขาได้ยินเสียงไหม รถตรวจจุดไปเช็คจุด วิทยุอยู่ไหนพี่
แทงเข้าไปเลยครับตรงไหนไม่สวยแทง เก็บรายละเอียดนะ คุณเห็นไหมตรงนี้นะครับมันจะมีเส้น เส้นที่ที่เรากำหนดความขาวไว้นะที่เราตะแคงมุมปัตตาเลี่ยนใช่ไหม ที่เราก็ใช้ฟันอะไร ใช้ฟัน ศูนย์นะครับ เปิดเครื่องนะครับสะกิดนะครับสะกิด ใช้มุมแทงขึ้นไปเลยนะ เราเลือกนะครับตรงไหนที่มันดู มันดูดำๆมันเป็นเส้นเนี่ยแล้วก็สะกิดนะ นะครับแล้วก็อะไร ด้านขวานะครับ ครับ ถ้าเราอยากให้อะไรให้ข้างล่างมันขาวเป็น skin fade เราแค่เอาอะไรใบมีดโกนมาลากออกหรือเอาเครื่องโกนหนวดมาลง แค่นั้นเองครับมันไม่มีอะไรยากเลยครับ มุมนี้เห็นไหม
กำลัง
ใช้มุมปัตตาเลี่ยน
ประคองมา
สะกิดขึ้น นะครับ ปัดเศษผมออก ขาดไม่ได้นะคือแปรงอะไรแปรงปัดเศษผมนะ นะครับ แทงไปเลย ตรงนี้นะ ฝึกอดทนนิดนึงในการไล่เฟดนะครับ มันจะไปยากอะไร สอนละเอียดขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณต้องทำได้เดี๋ยว ครับ ทุกสำนักก็สอนกันไม่เกินนี้หรอก นะครับ เห็นไหมตามเส้นนี้ไปเนี่ย มันมีเส้นมีมี pattern มี guideline ไปอยู่
เออดูหน่อย ได้ยินไหม
นะครับ ตวัดขึ้นไป เห็นไหมเส้นนี้ตวัดขึ้นไป นะ กวาดออก ถอยปรับมานิดนึงครับเราจะไล่ตัวนี้ให้บางหน่อยถอยปรับนิดนึงครับนิดเดียว สักศูนย์จุดอะไร ศูนย์จุดสอง ได้ยินเสียงไหม เสียงได้ยินไหม นิดเดียวดังคิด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  นะครับ ตรงไหนไม่สวย แต่งเลยตรงนี้ ได้ยินเสียงไหม ถอยปรับนิดนึง ตรงนี้ดำอยู่
เป็นยังไงได้ยินเสียงไหม เสียงไอ้เสียงบังเสียงบัง อยู่บางเขนวัดพระศรีเลยมาแล้วเนี่ย อ๋อกำลังสัมภาษณ์อยู่ใช่ไหม เออโอ้ในโลกกำลังสัมภาษณ์กันเราสัมภาษณ์ต่อ
ก็ทีนี้ใช้หวีเก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะเห็นเหลี่ยมไหมเหลี่ยมตรงนี้นะครับที่ช่างมือใหม่นะทำไม่ได้กันเนี่ยตรงนี้เห็นไหม ขอบตรงนี้เราจะคอนเน็กนะครับผมข้างล่างกับข้างบนเชื่อมหากันยังไง นะครับก็ไม่ยากนะครับตัดสไลด์หวีขึ้นไปเลย นอนหวีขึ้นไปนะครับ ปรับเป็นฟันศูนย์ก่อนนะ ฟันศูนย์หรือฟันปกตินะครับตัดสไลด์ขึ้นไป ตักแล้วบิดหวีมาเล็กน้อยนะ พลิกหวีลงครับหนึ่งสองสามพลิกหวีลงแอบมองกระจกแวบนึงนะครับ นะครับแล้วก็ตั้งหวีเดินไปเลย
เมื่อกี้พูดไปเสียงเข้า
นะครับเห็นไหม
นะ
ตัดเลย นะครับ แอบดูกระจกแวบนึงเห็นเหลี่ยมไหม อ้าวเหลี่ยมมีนิดนึงมีตรงไหนเนี่ยบริเวณนี้ครับ ดูดีๆนะนะครับ นะครับต้องยืนแล้วแหละ เพราะว่ามันมองมองผมจะมองจากมุมสูงนะ มุมสูงนะครับ เรียกภาษาทหารเขาเรียกว่าจุดจุดจุดไอ สูงข่มนะนะครับมองลงมาเลยนะครับ ยืมภาษาทหารมาใช้หน่อย ครับค่อยๆไล่ สไลด์หวีนะครับเดินหน้าไปเลย นะครับหนึ่งสองสามพลิกหวีลง พลิกหวีนะครับฝึกพลิกหวี ช่างใหญ่ก็สอนมาหลายคลิปแล้วไอ้เรื่องการจับหวี ไปฝึกก่อนนะ ใครฝึกได้ก็คนนั้นนะก็เป็น นะครับเราต้องตัดอะไร ตัดผมที่มีปัญหาเยอะๆเห็นเหลี่ยมไหมเห็นขอบมันเนี่ย เห็นเหลี่ยมนะ เนี่ยตัดหัวเป็นหลุมเป็นบ่อไล่เฟดไปเลย ลุย ตัดไปเลยให้เวลาตัวเอง ถ้าคุณไม่ให้เวลาตัวเองแล้วใครจะให้เวลาคุณนะ นะครับตรงนี้รู้สึกดำๆใช่ไหม ไล่หวีเลย นะครับ ลองฟันก็ใช้แล้วนะครับหวีก็ใช้แล้วเนี่ย นะครับค่อยๆนอนหวีนะ หนึ่งสองสามพลิกหวีลง หนึ่งสองสามพลิกหวีลง ฝึกครับมันฝึกกันได้นะครับไอ้แค่จับหวีเฉย นะครับผมสังเกตว่าผมจะใช้อะไร มุมปัตเตอร์เลียนด้านขวาเท่านั้นนะ มุมด้านขวา ไม่ออกนอกหวีนะครับ ศีรษะของพี่เขาค่อนข้างจะจะเบี้ยวนิดนึงนะจะเบี้ยวตรงนี้จะแบนนะครับตรงนี้จะจะบวมๆนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ตัดไปตามสเต็ป นะค่อยๆไล่ไป นะครับ ค่อยๆไล่ไป ตัดให้สุดฝีมือนะครับมาดูตรงนี้นะ เห็นเหลี่ยมไหมตรงนี้นะครับเดินหวีไปเลย ตักโยกออกตักโยกออก ถ้าไม่โยกกรอบทรงมันไม่สวย นะครับ ไล่ไปเลย นะครับ ไล่ไปเลยไปเรื่อยๆ นะครับตัวนี้อะไรเข้มอยู่ มันเป็นเหลี่ยมขอบหนาใช่ไหม ทั้งหนาทั้งยาวนะครับนอนหวี ปาดออก ซึ่งรองฟันมันทำไม่ได้ ทุกอาจารย์เขาจะสอนอะไรสอนในการขึ้นทรงด้วยหวี นะครับไอ้รองฟันไปชะโงกก็ดูก็รู้เรื่อง เป็น ซื้อไปตัดเองยังได้เลย นะครับ แล้วก็แอบดูซ้ายขวาว่าซ้ายขวาเท่ากันไหมศีรษะกลมไหมดู นะครับดูซ้ายขวาดิความสูงเท่ากันไหม นะครับสวยยังนะครับ เราจะเลิกตัดหรือยังอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ดำอยู่นะครับดำอยู่ ก็ เอาปลายหวีเข้าไปแล้วก็ มุมปัตเลื่อนด้านขวา ดัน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 ครับ สวยแล้วตัวนี้ดำอยู่นิดนึง นะครับใช้มุมปัตเลื่อนด้านขวานะครับใช้หวีแทงเข้าไป เห็นไหม นะครับตัดให้สวย ถึงศีรษะลูกค้าจะมีปัญหาแต่เราก็ตัดให้สุดฝีมือ เพราะอะไร เราต้องการจะตัดสร้างชื่อเสียงนะครับ เพื่อจะเอาลูกค้าคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะ ถ้าคุณตัดสู้คู่แข่งไม่ได้คุณจะไปต่อกรเขาได้ไงจะไปแข่งขันเขาได้ไง นะครับ เพราะลูกค้าเขาอะไร เขาวนตัดร้านนู้นร้านนี้เข้าร้านนู้นออกร้านนี้อยู่แล้ว นะครับ เราต้องตัดให้สู้คู่แข่งให้ได้ ต้องตัดให้สวยกว่าเขาหรือฝีมือเท่าเขานะครับมันถึงจะอะไร มันถึงจะเอาลูกค้าได้ นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าดำๆถอยปรับสุดเลยดันขึ้นไป ดันขึ้นไป ตรงนี้ดำนิดนึงใช่ไหม ดันดันเชิดเชิดไป ตรงๆนะผมไม่ได้สะบัดออกนะ ผมดันตรงๆขึ้นไปเลยเนี่ย ดันตรงๆมาเลยหายเนี่ยหายแล้วคืนแล้วตัวนี้นิดนึง ขึ้นไปเลย ตรงนี้ ตรงนี้ถ้ามันดำ dark เกินไปแล้วก็แทงเข้าไปเลย มาลดตอมันออกนะ นะครับ นะครับ สวยแล้ว ปรับฟันหูนไถขนอ่อนออกข้างล่างเนี่ย ไถขนอ่อนออกเลย ของพี่เอาสั้นไหมครับ
สั้นเลย
เอาสั้นเลยเขาบอกสั้นเลยเราจะเอากำหนดความสั้นตรงไหนดีเขาสั่งสั้นสั้นอย่างเดียว นะครับง่ายๆมาดูจะสั้นยังไง คีบเข้าไปนะครับเลยนิ้วเราเนี่ยนิ้วเดียวเดียวเนี่ยนิ้วเดียวเนี่ยเลยนิ้วสอยออกเลย คีบมานะครับนะ ตัดตรงๆเลย ระวังนิ้วมือตัวเองนะ ช่างใหญ่เพิ่งจะหาย ไกลคมมากเลยดูนี่ แถวที่สอง บีออก ตัดเลย แถวที่สาม เลยนิ้วตัดเลย มันจะล่อมือเราอีกแล้ว ชิดนิ้วเกินนะ โทษใครได้อะหนีบมือตัวเอง นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็อะไร โค้งนิ้วตามวิสา ตัดหลับหูหลับตาตัดไปเลยเลยนิ้วตัดออกเลย เห็นไหม แถวที่สาม แถวที่สี่ ด้านข้างเชื่อมกรอบทรงเลย ไม่มีก็ข้าม นะ โค้งนิ้ว นิ้วเดียวรอบศีรษะ นะ มาเรื่อยเห็นไหม มาเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ จะกี่แถวก็แล้วแต่คีบมาเรื่อย หมดเมื่อไรก็เลิก นะครับ นะครับโค้งนิ้ว นะ คีบกลับมาอีกรอบนึง ไม่มีก็ข้ามมีไหม นิดนึง ไปฝึกคีบผมนะ บีออกแล้วคีบแล้วก็ตัด เดินหน้าหนึ่งหนึ่งเก้า มันเผื่อไม่ได้นะความยาวตรงนี้นะครับเพราะอะไร เพราะมันสั้น เราตัดเป็นทุยไปแล้วเนี่ย นะครับโชคดีที่พี่ก็มีความทุยบริเวณด้านขวานะครับ ทำให้ศีรษะ สมบูรณ์นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เราตัดอะไรตัดแนว ขวางนะครับแล้วก็เช็คแนวอะไร เช็คแนวนอนนะครับ เลยตัดเอาเลย เลยนิ้วสอยออก นะครับ มีไม่มีไม่มีก็ข้ามมีตัด ตัดแนวตั้งยกเช็คแนวนอนเห็นไหม นี่ผมกำลังตัดแนวนอนอยู่นะ โค้งนิ้วตามรูปศีรษะเลยนะครับ เห็นไหม ร้านกำเนิดซาลอนนะครับ หรือสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองชาวบ้านเขาเรียกว่าซอยทหารอากาศ ตรงข้ามตลาดสดที่เจริญเขตสายไหมกทมนะครับ เดินทางโดยรถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส นะครับลงอะไรสถานีสะพานใหม่ ออกประตูสี่นะเดินเข้าร้านนะครับเดินเข้าสถาบันได้เลยอยากจะมาตัดผมนะครับอยากจะมาเรียนตัดผม เชิญเลยครับตอนนี้ช่างว่างอยู่ นะครับช่างใหญ่ว่างอยู่ ที่เราจะตัด over scissor comb cut นะ ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ตัดให้มันกลืนกันอ่ะ มันเป็นหน้าที่ของกรรไกรส่วนบนนะหน้าที่ปัตเตอร์เลียนหมดแล้ว นะครับ วางกรรไกรบริเวณอะไรสันหวี แล้วก็เงียบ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 ขึ้นนะครับ นะครับตัดเคลื่อนหวีขึ้นเลย ตามรูปกะโหลกศีรษะนะครับ รอบศีรษะเลยนะครับ มันฝึกกันได้มันเรียนกันได้ ปริญญาตรีเรียนสี่ปีอะ ตัดผมชายเรียนสามสิบวันเอง หาประสบการณ์อีกสักหกเดือนปีนึงก็เปิดร้านได้แล้ว นะครับ โควิดมารอบแรกอะ โดนคำสั่งปิดร้านสี่สิบสี่วันนะตกงาน นะครับรอบสองรอบสามรอบสี่มานะครับ หนักกว่ารอบหนึ่งอีก ไม่เปิดก็เหมือนไม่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 คำสั่งล็อกดาวน์ก็ ก็เหมือนล็อกดาวน์เนื่องจากชาวบ้าน ลูกค้าก็ กหวาดกลัวนะ จองคิวมาก็มีการยกเลิกนะ แต่ช่างใหญ่ก็อะไร ก็ยังต้องเปิดร้านนะเพราะมีอาชีพเดียวจะให้ไปตัดหญ้าไม่ได้ตัดไม่เป็นด้วย นะครับตัดให้สวยงามกลมกล่อมนะ ทีนี้มาดูนะครับ เหลี่ยมตรงนี้
สายชาร์จเยอะ
เก็บรายละเอียดเลย ตรวจดูครับซ้ายขวาให้มันกลมตามรูปศีรษะนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาลงฟันปลานะ เราจะเอาความบางออกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะพี่ก็สั่งสั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่เขาเย็นหัวหน่อยนะครับก็ให้มองเป็นกี่แถว ให้มองเป็นแปดแถวแนวตั้งนะครับ นะครับหนึ่ง สองหน้าใบหูนะครับสาม สี่หลังใบหูนะ ครับบริเวณนี้ หนึ่ง สอง สามครับสับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่พลิกหวีลงหนึ่ง สอง สาม สี่พลิกหวีลงกลับมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่สังเกตว่าผมสับบนหวีนะ นำมาดูสับใต้หวีมั่ง นะครับลงเทคนิคไปเลย นะครับ ออกไปแล้ว อ่ะตัวนี้หนาใช่ไหมถ้าจะลงรายละเอียดอีกก็อะไร ลดตอผมออก อ้ากันไกลสองมิลนะ นะครับลดตอออก แล้วก็ฟันปลาย หนึ่งสองสามพลิกหวีลงหนึ่งสองสาม เอาตอออก นะครับ ถ้าไม่อยากเดินอ้อมเก้าอี้ก็อะไรหมุนเก้าอี้นะ เก้าอี้ร้านบาร์เบอร์ซาลอนมันจะเป็นเก้าอี้ไฮดรอลิกนะ เราสามารถที่จะอะไร หมุนได้นะครับสับเลย สับไปเลย สับกลับมายังได้เลย สับมาเลย หรือสับตาม feeling ก็ได้ตรงไหนหนาสับเลย หยิบสับเลย นะครับ ใช้แปรง แปรงนะครับปัดถึงว่าเปิดเป็นความร้อนเป็นลบปิดความร้อนนะเปิดลบเย็นนะครับเอาไปเลย วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยให้ถึงล้าน sub เลยนะขอบคุณพี่ฉลองชัยนาทมากที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอนะหาเจลนะครับสำหรับ barber จัดทรงส่งลูกค้านะครับก็มีเพิ่มเติมคืออะไร กันโกนหนวดกันขอบกันจร นะครับแล้วก็จัดทรง นะครับ barber ไม่มีสระผมนะถ้าจะสระก็คิดตังค์เพิ่มส่วนซาลอนนะครับต้องเอาลูกค้าไปสระแล้วมาเป่าแห้งนะแล้วเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับแล้วก็อะไร หาแว็กดีๆหอมๆแพงๆใส่ลูกค้าหน่อย นะครับ ลูกค้าถามว่าใช้แว็กยี่ห้ออะไรวะ เราก็ขายแว็กให้ลูกค้าไปนะครับเพิ่มรายได้เข้าเข้าร้านนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ สวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดี